สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะมาถักโครเชต์นะคะ เราต้องรู้จักเข็มควักแล้วก็ไหมถักหรือด้ายถัก และก็การเลือกใช้เข็มและไหมให้มีความเหมาะสมกันซะก่อนนะคะ เราถึงจะถักงานโครเชต์ออกมาได้สวยงามนะคะ เข็มโครเชต์บ้านเรานะคะ จะใช้ลักษณะของเข็มของญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ยี่ห้อที่เราใช้มากก็คือทิวลิปนะคะ เราใช้ทิวลิปเพราะฉะนั้นเบอร์เนี่ยนะคะก็จะเป็นเบอร์เข็มของญี่ปุ่น เบอร์นี้เราจะดูที่นี่นะคะ ตรงนี้บริเวณนี้นะคะ หัวเข็มก็จะดูตรงนี้นะคะ ส่วนการวัดขนาดของหัวเข็มเราจะวัดตรงนี้บริเวณนี้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น หัวเข็มเบอร์ สิบทับศูนย์นะคะ มีขนาดกี่มิลลิเมตรนะคะ เราก็จะมาวัดตรงนี้นะคะ นะคะ ประมาณ สิบทับศูนย์ก็ประมาณหกมิล เพราะฉะนั้นเนี่ย สิบทับศูนย์นี่ก็คือขนาดหกมิลนะคะ ถ้าเป็น สามทับศูนย์ก็จะ สองจุดสาม มิล สี่ทับศูนย์ก็จะเป็น สองจุดห้า มิลนะคะ ห้าทับศูนย์ก็จะเป็น สาม มิล นี้เป็นต้นนะคะ ในหัวเข็มสีทองเนี่ย จุดสังเกตก็คือว่าถ้าตัวเลขยิ่งมากขึ้น หัวเข็มจะใหญ่ขึ้น สิบทับศูนย์เนี่ยตัวเลขสิบ หลักสุดท้ายเลยนั่นหลักสิบนะคะ หัวเข็มใหญ่มากนะคะ หัวเข็มใหญ่ขนาดนี้นะคะ ถ้าเทียบกันดูอันนี้ เจ็ดทับศูนย์นะคะ หัวเข็มก็จะเล็กกว่าค่ะ หัวเข็มเล็กกว่า สิบทับศูนย์มากเลยนะคะ เป็นต้นนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเป็น สี่ทับศูนย์นะคะ สี่ทับศูนย์มาเทียบกันกับ สิบทับศูนย์แล้วเป็นแบบนี้ค่ะ คราวนี้เราก็รู้จักหัวเข็มแล้วนะคะ เราก็มาดูว่าหัวเข็มแบบไหนที่จะเหมาะสมกับไหมพรมของเรานะคะ โดยทั่วไปในท้องตลาดเนี่ย เราจะมีไหมพรมที่เรียกว่าสี่พลาย ไหมพรมสี่พลายก็คือไหมพรมเส้นเล็กๆรวมกันสี่เส้นนะคะ สี่เส้นรวมกันเป็นหนึ่งเส้นนะคะ เราจะใช้เข็มควักเบอร์ไหนนะคะ ในการถักนะคะ ก็คือ สามทับศูนย์นะคะ สี่ทับศูนย์ก็ได้นะคะ หรือ ห้าทับศูนย์ก็ได้นะคะ ขนาดของไหมพรมสี่พายก็คือขนาดนี้นะคะ ประมาณขนาดนี้ เส้นประมาณขนาดนี้ หรือเส้นประมาณขนาดนี้นะคะ ซึ่งจะแล้วแต่ลักษณะของไหมนะคะ ลักษณะของส่วนประกอบของไหมที่จะเป็นอะคริลิก เป็นคอตตอน หรือว่าเป็นขนสัตว์ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเกิดเป็นไหมพรมห้าพลาย ก็คือจะมีไหมเส้นเล็กๆห้าเส้น รวมกันเป็นหนึ่งเส้นนะคะนี้เราเรียกว่าไหมพรมห้าพลาย เข็มที่จะใช้นะคะที่จะเหมาะที่จะใช้ก็คือ หกทับศูนย์ เจ็ดทับศูนย์ นะคะที่จะใช้กับไหมพรมห้าพลาย ถ้าเป็นไหมพรมแปดพลาย เราจะใช้เบอร์ แปดทับศูนย์นะคะ หรือ เก้าทับศูนย์นะคะ หรืออาจจะใช้ สิบทับศูนย์ ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นลายที่โปร่งนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเข็มสีเงินนะคะ เข็มสีเงินจะหัวเล็กกว่าสีทอง นะคะ ใช้สำหรับการถักด้ายเส้นเล็กๆนะคะ เช่น summer เบอร์ สิบหก summer เบอร์ ยี่สิบ หรือว่า cotton เบอร์ ยี่สิบ นะคะ หรือด้ายที่เส้น ลักษณะที่ใหญ่กว่านี้เล็กเล็กน้อยนะคะ อาจจะเป็นเส้นขนาดประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สอง มิลนะคะ เบอร์ สิบหก cotton เบอร์ สิบหก เราจะใช้เข็มเบอร์ หก นะคะ เข็มเบอร์ หก เนี่ย หัวเข็มเล็กมากเลยนะคะ หัวเข็มขนาดนี้เองนะคะ เล็กมาก อันนี้ก็คือ เบอร์ หก ค่ะ เบอร์ หก นี่ก็จะขนาดประมาณ หนึ่ง มิลเท่านั้นเองนะคะ ถ้าเป็น cotton เบอร์ ยี่สิบ ก็จะเส้นใหญ่ขึ้นมานิดนึง เราจะใช้เข็ม หนึ่งจุดห้า มิล หรือเบอร์ สี่ หรือเบอร์ สาม นะคะ เบอร์ สาม เบอร์ สาม ก็จะ ประมาณ หนึ่งจุดสาม มิลนะคะ ใช้สองอันนี้นะคะ ในการถัก หัวเข็มก็จะมีลักษณะ ประมาณนี้ นะคะ เล็กๆแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าจะชอบแบบไหน หัวเข็มสีเงินนะคะ ถ้าเป็นเลขที่สูงขึ้น เช่นเบอร์หกเนี่ย หัวจะเล็กนะคะ แต่ถ้าเป็นเลขแรกแรกแรกหรือเลขเบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่นี่หัวจะใหญ่กว่านะคะ คือ เบอร์หนึ่งหัวใหญ่ หัวใหญ่สุด แล้วก็มาเบอร์ หก หัวเล็กสุด หรือเบอร์แปดเล็กมากๆลงไปอีกนะคะ อันนี้ก็จะสลับกันกับ เข็ม เข็มควักสีทองนะคะ ที่เบอร์ใหญ่หัวใหญ่นะคะ เบอร์เล็กหัวเล็กนะคะ จะผิดกัน ทีนี้บางทีเนี่ยเราไปซื้อเข็มควัก เราก็จะไม่มีเบอร์ ห้าทับศูนย์ สามทับศูนย์ อะไรแบบนี้นะคะ แต่เป็นเข็มแบบเนี้ยนะคะ มีด้ามเป็น ซิลิโคน พลาสติก อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เขาทำมานะคะ แต่เขาจะเขียนขนาดของเข็มไว้ตรงเนี้ย ซึ่งเราอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ อย่างเงี้ย สามมิล อย่าง สาม มิลนี้ก็คือเบอร์ ห้าทับศูนย์ นะคะ อันนี้ก็ สองจุดห้า มิล นะคะ แทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะ เห็นไว้ตรงเนี้ย สองจุดห้า มิลก็คือเบอร์ สี่ทับศูนย์ นะคะ เพราะนั้นเราก็สามารถจะเลือกได้โดยการดูขนาด เทียบเปรียบเทียบขนาดกับเบอร์ที่เราใช้ถักนะคะ ถักโครเชต์ในบ้านเรานะคะ ก็จะใช้เข็มประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครต้องการที่จะทราบเบอร์เข็ม เข็มขนาดไหน ต่างจากนี้ออกไปนะคะ เราก็จะมีตารางเปรียบเทียบให้ดู ท่านรู้จักเข็มแล้ว รู้จักไหมพรมคร่าวๆแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะเริ่มการถักโครเชต์ได้แล้วล่ะค่ะ